อย่าวางไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวคำพูดนี้มีความหมายที่สำคัญมากๆครับหมายความว่ายังไงลองไปฟังคลิปนี้กันดูครับ สวัสดีครับผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรนะครับวันนี้กลับมาทำคลิปกันอีกครั้งนะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าหัวข้อในวันนี้นะครับมันเหมาะกับใครหลายๆคนมากๆนะครับที่คุณเข้าสู่โลกของการลงทุนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายละเอียดนั้นนะครับผมอยากบอกอย่างนี้ครับว่าอยากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ต่างๆกันเข้ามานะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยจากใจจริงนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าวันนี้ครับถ้าคุณตัดสินใจที่จะผันตัวเองเข้ามาเป็นนักลงทุนนะครับหรือเข้ามาในตลาดการลงทุนหรือตลาดการเงินนะครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าคุณจะไม่รู้คำคำนี้เป็นไปไม่ได้นะครับนั่นคืออย่าวางไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับซึ่งคำคำนี้ครับเป็นคำพูดที่เกิดขึ้นจากวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับนักลงทุนระดับโลกนะครับที่ลงทุนในตลาดหุ้นนะครับด้วยความรู้นะครับในลักษณะของการลงทุนเน้นคุณค่าหรือ VI หรือ Value Investing นะครับโดยสิ่งที่ผมอยากจะบอกครับคือแน่นอนครับหลายๆคนครับคุณเป็นนักลงทุนนะคุณอาจจะอยู่ในตลาดอสังหาอยู่ในตลาดหุ้นในตลาดคริปโตเคอเรนซีตลาดทองคำหรือว่าทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตามทีนะครับนักลงทุนส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้ครับว่าคุณอยากได้เงินเร็วครับคุณอยากได้เงินก้อนใหญ่ๆไวๆนะครับและคุณเชื่อไหมครับเพราะสิ่งสิ่งนี้ครับถึงเป็นเหตุผลที่สำคัญมากๆที่ทำให้ใครหลายๆคนนะครับเรียกได้ว่าล้มมานักต่อนักแล้วนะครับและเพราะสิ่งที่ผมบอกเนี่ยแหละครับมันถึงมีความสำคัญมากๆนะครับกับการที่เรียกได้ว่าเท่านี้ครับคุณเป็นนักลงทุนแล้วตัดสินใจครับที่จะลงทุนนะครับด้วยการ all in ครับตัดสินใจที่จะลงทุนครับด้วยการเอาเงินทุกสิ่งทุกอย่างครับมาลงทุนแบบหมดหน้าตักนะครับปฏิเสธไม่ได้ครับคุณนั่นแหละครับที่อาจจะเป็นคนที่ล้มลุกคลุกคลานในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นครับสิ่งที่คุณจำเป็นที่ต้องใช้มันคือสิ่งที่ผมได้พูดไปคืออย่าเอาไข่ของคุณนะครับวางไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับเพราะอะไรลองไปดูรายละเอียดกันนะครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับเดี๋ยวผมจะลองจำลองข้อมูลบางสิ่งบางอย่างให้พวกเราได้เห็นนะว่าวันนี้ครับถ้าคุณตัดสินใจครับที่จะใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวมันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นหลายคนคุณอาจจะเลือกกระโดดเข้ามาครับลงทุนในตลาดหุ้นในตลาดไหนก็ตามทีเนาะเพราะคุณคาดหวังสิ่งสิ่งนี้ครับคือกำไรครับคุณคาดหวังสิ่งที่เรียกว่ากำไรเนาะคือคุณอยากได้กำไรเยอะๆนึกออกปะหรือว่าความโลภนั่นเองนั่นถึงเป็นเหตุผลที่แบบหลายคนครับคุณเลือกใส่ไข่ไว้ในตะกร้าเพียงแค่ใบเดียวยกตัวอย่างเช่นครับถ้าวันนี้ครับคุณตัดสินใจครับลงทุนครับไปในเงินลงทุนเงินสัก1ล้านบาทสมมุตินะครับ1ล้านบาทนะครับคุณใส่เงินเข้าไป1ล้านบาทในการลงทุนนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือสมมุตินะครับคุณกำไรนะครับคุณกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ กำไรนะครับออกมาที่ 30% คุณกำไร 30% นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับโอเคครับหลายคนคุณก็มองครับว่าอ๋อกำไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นนี่คือผลลัพธ์เนาะจากเงินต้น1ล้านบาทของคุณได้กำไร 30% ก็จะเป็นกำไร 300,000 บาทหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอเค happy กับมันเนาะถ้าเกิดว่าคุณสร้างผลตอบแทนได้มากกว่านี้คุณก็รับกันไปแต่ในขณะเดียวกันครับวันนี้ลองคิดภาพกลับกันดูครับถ้าบังเอิญครับเงิน1ล้านบาทของคุณครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับมันเกิดเหตุการณ์ต่อจากนี้แล้วคุณใส่เงิน1ล้านบาทเหมือนเดิมนะครับใส่ไปในช่องทางการลงทุนเช่นในตลาดหุ้นแล้วแต่คุณกันละกันเนาะแล้วก็ใส่ไปในหุ้นตัวเดียวด้วยนะครับสมมุติว่าคุณเกิดขาดทุนนะครับขาดทุนนะครับจากหุ้นตัวนั้นนะครับสัก 70% สมมุติขาดทุนสัก 70% นะครับ นี่คือขาดทุนนะครับตรงนี้เราบอกกำไรเนาะกำไรนะครับแต่ตรงนี้เราพูดถึงกรณีที่ขาดทุนนะครับถ้าคุณขาดทุนนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะขาดทุน 700,000 บาทเลยนะขาดทุน 700,000 บาทเลยทีเดียวของเดิมเนี่ยเงินต้นจาก1ล้านบาทของคุณนะครับมันจะถูกเปลี่ยนแปลงกลายเป็น1,300,000 บาทจริงไหม แต่ของใหม่เนี่ยถ้าคุณขาดทุน 700,000 บาทเงินต้นของคุณจะเหลือเพียงแค่ 300,000 บาทยังไม่ได้คิดนะครับว่าถ้าเกิดสมมติคุณเกิดขาดทุนจากการลงทุนนั้นแบบ 100% เนี่ยเงินต้นของคุณจะหายไปเลยทีเดียวนะครับแต่ในทางกลับกันครับถ้าวันนี้ครับคุณตัดสินใจครับที่จะลงทุนนะครับเงิน1ล้านบาทเท่ากันแต่คุณใส่เข้าไปนะครับในหุ้นครับสัก5ตัวที่แบบอาจจะต่างอุตสาหกรรมกันเนาะหรือว่าคุณอาจจะใส่ในคริปโตเคอเรนซีนะครับกลุ่ม5เหรียญแตกต่างกันนะแบบไม่ได้ all in หรือว่าใส่มันทั้งหมดเข้าไปในช่องทางเดียวสมมุติผมกระจายนะครับเป็นสัก 250,000 อ่ะสัก4ตัวแล้วกันสัก4ตัว4ตัวก็คือล้านหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมใส่เข้าไป4ตัว 250,000 สมมุติตัวที่1เนี่ยเราสุ่มขึ้นมานะครับเราได้ 10% ตัวที่2นะครับคุณขาดทุนไปสัก 90% เลยในขณะที่ตัวที่3ครับสมมุติคุณขาดทุนสัก 50% สมมุตินะครับขาดทุน 50% แต่ตัวที่4เนี่ยคุณอาจจะเจ๋งมากๆครับคุณได้กำไรมา 150% มันจะเกิดอะไรขึ้นครับตัวแรกครับถ้าคุณกำไร 10% เนี่ยกำไรจะกลายเป็น 25,000 ตัวที่2ถ้าคุณขาดทุนครับมันจะขาดทุนไป 225,000 ตัวที่3ครับถ้าคุณขาดทุน 50% จะขาดทุนไปครึ่งหนึ่งก็คือ 125,000 ตัวที่4ครับถ้าคุณกำไรสัก 150% มันอาจจะกลายเป็น 375,000 เงินต้นของคุณครับจะมีบางตัวครับที่คุณขาดทุนจริงไหมแต่ภาพรวมของมันครับคือคุณยังคงกำไรอยู่นะคุณยังคงกำไรอยู่ 50,000 นึกออกปะแต่คนส่วนใหญ่คุณโลภไงคุณคาดหวังว่าคุณอยากได้กำไรเยอะๆไวๆคุณก็เลย all in เข้าไปแต่วันนี้ครับหลักในการลงทุนที่สำคัญมากๆคือคุณไม่ควรครับที่จะสูญเสียเงินต้นดังนั้นเนี่ยจุดนี้คือจุดที่สำคัญมากๆครับที่ผมอยากฝาก ทุกๆคนเอาไว้ต้องให้ทุกคนนะครับประเมินเลยนะครับว่าถ้าวันนี้ครับคุณกระจาย4ตัวนะครับแต่ว่าคุณเลือกเฟ้นตัวที่แบบคุณมั่นใจมากๆว่ามันดีเนาะแต่ว่าบางตัวมันอาจจะผิดพลาดเนาะมันอาจจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นก็ติดลบกันไปว่าอย่างนั้นก็คือขาดทุนแต่บางตัวที่มันกำไรเนี่ยคุณก็จะเห็นชัดเจนนะครับก็กำไรเยอะหน่อยนะครับ 25,000 300,000 อะไรเงี้ยสุดท้ายเบ็ดเสร็จออกมาเงินต้นของคุณ1ล้านก็จะกลายเป็น 1,50,000,000 บาทเป็นไงบ้างครับจากเมื่อสักครู่คุณจะเห็นชัดเจนถูกต้องไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณวางไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวแล้วเกิดมันขาดทุนอย่างที่แบบย่อยยับอย่างเมื่อสักครู่จากตัวอย่างที่ผมแสดงให้คุณเห็นเงินต้นของคุณจะสูญหายไปแบบมากมายมหาศาลเลยจริงป่ะแต่ถ้าวันนี้ครับคุณตัดสินใจครับที่จะเรียกได้ว่าคุณครับวางเงินครับในสิ่งที่คุณแบบมั่นใจวางเงินในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณสนใจโดยแท้จริงแล้วสุดท้ายบอกอย่างนี้ครับต่อให้มันขาดทุนครับแต่มันก็จะมีบางตัวเนาะที่มันอาจจะพลิกกลับมาเป็นกำไรเพราะความสามารถของคุณนั่นเองดังนั้นเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอย่างน้อยที่สุดครับเงินต้นของคุณจะไม่หมดไปหรือไม่สูญหายหรือติดลบอย่างแน่นอนนะครับซึ่งวิธีนี้มันอาจจะขัดใจใครหลายๆคนเนาะที่เรียกได้ว่าคุณเป็นสายแบบ all in อยากได้เยอะๆอยากได้ไวๆผมบอกงี้ครับว่ามันเป็นไปได้นะที่คุณจะได้เยอะๆคุณจะได้ไวๆแต่นั่นขึ้นกับความสามารถของคุณด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าวันนี้ครับคุณเป็นมือใหม่ครับปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าการที่คุณเป็นมือใหม่มันอาจจะส่งผลให้คุณครับเลือกผิดพลาดนะครับลงทุนกับตัวที่มันแบบอาจจะไม่ใช่ก็เป็นไปได้ดังนั้นครับก็แค่ยอมรับความเสี่ยงนะครับด้วยการที่คุณกระจายมันนะครับเพื่อ protect ความเสี่ยงตรงนี้นะครับให้คุณครับไม่ต้องสูญเสียเงินต้นทั้งหมดไปนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้นะครับแล้วคุณคิดว่าคลิปคลิปนี้มันดีและมีประโยชน์นะครับหรือคุณชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ไปให้กับคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe นะครับไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมนะครับและสุดท้ายและท้ายที่สุดนะครับอย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนะครับลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับก่อนจากลากันนะครับก็ฝากสิ่งเดิมเอาไว้เช่นเคยนะครับว่าเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรวันนี้ลาไปแค่นี้กันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับผม